ในคลิปนี้เรามา Flash BIOS Mainboard M S I Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ A Gaming M ห้า กันนะครับ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ใบนี้ ก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับ กด delete รัวๆ ให้ดูหน้าตา mainboard ก่อนใบนี้นะ พอ delete รัวๆเสร็จเนี่ย ก็จะเข้าหน้า BIOS คลิก BIOS ห้า
ทำไมต้อง delete รัวๆคะแอดมิน
ก็เดี๋ยวมันพลาดก็เลยรัวๆ <laughs> เข้า BIOS ห้า
<laughs>
เสร็จก็ไปที่ mFlash ครับ แต่เราต้องโหลดนี่ก่อนนะ โหลดไฟล์ BIOS เข้า ยู เอส บี นี่ โหลดไฟล์ BIOS เข้า ยู เอส บี เราก่อน โหลดจากเว็บของ เอ็ม เอส ไอ แล้วก็เลือก BIOS ตัวล่าสุด แตกไฟล์ WinRAR ไว้ที่หน้า root หน้าแรกของ Flash Drive Directory หน้าแรก จากนั้นก็เสียบปุ๊บ กด delete เข้าหน้า BIOS มาที่ mFlash กด yes enter เข้าไปกด yes เครื่องจะดับทีหนึ่ง ก็รอ รอเครื่องติดปุ๊บ จะเข้าสู่ mFlash ของ เอ็ม เอส ไอ นะ
บีทำอะไรเครื่องหนึ่งว่างเปล่า
เครื่องหนึ่งเหรอทำงานเดี๋ยวถ้าจะใช้ไหมอะถ้าใช้เดี๋ยวบีเอาไปงานไปทำเครื่องนู้น
นี่เข้าแล้ว ก็จะเจอ
ไม่ไม่ไม่ทำงานไม่
ไฟล์ที่เป็นไฟล์ BIOS ที่เราได้ใส่ไว้
ไม่ถ้าว่าง
ชื่อ model name
ค่อยเข้าไป
เอ่อ นี่นะครับ
ไม่เครื่อง ที่ว่าง
อีเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด ไอ เอ็ม เอส กด enter
แต่ความสะดวกทีวีอ่ะ
คลิกดีกว่าคลิกอ่ะ
เดี๋ยว
คลิกเข้าไปแล้วก็เป็น
อ่ะเดี๋ยวบี
เอ่อ current คือเวอร์ชันปัจจุบันจะเป็น
มาทำเครื่องหนึ่งก็ได้
หนึ่งจุดแปดศูนย์ นี่นะ สองพันสิบหก วันที่สอง เดือนที่ยี่สิบ เอ้ย เดือนสอง วันที่ยี่สิบสอง สองพันสิบหก
อ่ะบีเปิดละ
เวอร์ชันที่เราจะแฟลชให้เกิดขึ้น
นี่
เวอร์ชันใหม่
เอลิสส่วนอะไร
จะแฟลชให้เป็นวี หนึ่งจุด ไอ ศูนย์ หรือ ไอ โอ เนี่ย เป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือนหก สองพันสิบแปด Enter ไปเลย แฟลชไหม select อี เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด ไอ เอ็ม เอส จุดหนึ่ง ไอ ศูนย์ yes แล้วก็รอครับ
คอมมันต้องพูดเลยว่า
เขาบอกว่า BIOS updating อย่าปิดเครื่องหรือ restart system นะ ต้องรอให้ระบบปฏิบัติการเสร็จสิ้นก่อน ก็รอครับ รอไป
มาเดี๋ยวนะ
อ่าสวย
อ้าวทำไมหน้าจอคอมโล่งเนี่ย
มีแรม
อ้าวเออทำไมอ่ะ
เผื่อใครสนใจนะครับมีแรมสวยๆ
ทำไมกลายเป็นงั้นอ่ะ
โอ้โห เออว่าเป็นเนี่ย
อ้าวแล้วความละเอียดหน้าจอปรับหรือเปล่าเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะขอขอดูแป๊บนึง
อ่า หน้าจอมันโมโหเนี่ย
เป็น ทู เค เหมือนเดิมนี่แล้วทำไมหน้าจอมันมาพ่านแบบนี้วะกิ้ง
อะไร
เนี่ย
ไอคอนมันกระจาย
ใครทำอ่ะ
ไม่รู้
ไม่
เปิดเครื่องมาก็เป็นบีก็ไม่ทันมองเนาะ ทำงานอยู่ไง ไหนเอาเอา อันที่มีออฟฟิศมาเลย
อะไรอ่ะ
บีไปทำงานเครื่องกิ้งไหม
อ่ะ ได้
ให้ติ่งใช้เครื่องนี้ไป
ติ่งกับไกด์เล่นบาร์เกตให้อ่ะต่อจาก save เหรอ
ไม่รู้อ่ะติ่งจะทำอะไรไม่รู้
ต่อจาก save เดิมเหรอ
ไม่รู้ถามติ่ง ติ่ง
BIOS updating นะครับจะเสร็จแล้ว
ติ่งจะเข้ามาเล่นต่อจาก save เดิมเหรอ
ไม่ไม่แค่เข้ามาเปลี่ยนตัวเฉย
เข้ามาเปลี่ยนตัวละครอ่ะเสร็จแล้วติ่งใช้ได้เลย
ไม่ตอนไปไปไปเลย
ไปเลยเหรอ
BIOS updating เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวหน้าจอที่อันนี้บังออกให้ เสร็จแล้วระบบจะ restart ถ้าจำไม่ผิดนะ ระบบ restart แล้วก็รอ มันติดเองขึ้นมาใหม่ ปุ๊บ กด delete เข้าไป จึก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  ตึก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  อ่า เข้าสู่ BIOS นี่ เปลี่ยนแล้ว เป็น BIOS เวอร์ชัน อี เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด ไอ เอ็ม เอส จุดหนึ่ง ไอ ศูนย์ เรียบร้อย BIOS ใหม่ เยี่ยม ขอบคุณที่รับชมครับ อันนี้ CPU ที่ใส่ก็เป็น CPU ไอ เจ็ด หกพันเจ็ด นะครับ